โอเคครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนในการ เอ่อ ปรับ เขาเรียกว่าอะไร ปรับความสว่าง หน้าจอนะครับ ก็รุ่น Acer Acer อะไรเนี่ย เค สอง สี่ สอง เอช แอล นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนปรับความสว่างหน้าจอโดยที่ไม่ต้องใช้ Windows นะครับ ให้เรากดไปตรงนี้นะครับ ปุ่มที่สองนะครับผม พอกดปุ่มสองให้เรากดปุ่มที่สามนะครับ เราจะเห็นหน้าต่างนี้ใช่ไหมครับ ให้เรากดปุ่มที่สามกับปุ่มที่ห้าพร้อมกันนะครับ เราจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ให้เรากดปุ่มที่ห้าเลื่อนลงนะครับ ไปที่ Brightness พอเรากดไปที่นี้แล้วนะครับ ให้เรากดปุ่มสามกับปุ่มห้าอีกทีนึงครับ พอเรากดอย่างนี้แล้วเราก็สามารถปรับได้ตามอัธยาศัยนะฮะ ของผมก็ปรับไว้อยู่ที่สามสี่สามห้านะครับ พอเราปรับเสร็จปุ๊บให้เรากดที่ อันนี้อีกทีนะครับ กดไหนวะ นี่นะครับ กดปุ่มที่สองนะครับ พอเราอยากปรับอันอื่นแล้วก็กดเลื่อนลงไปนะฮะ แล้วก็กดปุ่มสามกับปุ่มห้าอีกทีหนึ่งปุ๊บ อ่า เราก็ปรับได้ตามอัธยาศัยนะฮะ แล้วพอปรับเสร็จปุ๊บให้เรากดปุ่มที่สองนะครับ โอเค แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะ พอเราจะออกเราก็กดปุ่มสองครับ ออกไปเลย